สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่อง Indo Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาตามหา การ์ด Evo อาร์ทิมิส นะครับผม ความสามารถของน้องเนี่ยหลายคนก็คงรู้กันแล้วแหละ เพราะว่ามันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ เพียงแต่ผมเนี่ย BlueStacks ผมมันมีปัญหานะครับผมก็เลยไม่สามารถทำอีเวนต์หรือมาสุ่มให้ดูได้นะ วิธีการนำหานะครับ วิธีการนำหาก็ตามหาธนูอาร์ทิมิสหนึ่งนะครับสอง เครื่องรางอาร์ทิมิสหนึ่งกับสองนะครับ อย่างละสองใบก็จะแลกตุ๊กตาอาร์ทิมิส S ได้นะครับ ถ้าเราสะสมตุ๊กตาอาร์ทิมิส S เนี่ย ครบห้าชิ้นนะ แล้วก็ตามหานะครับ มงกุฎอาร์ทิมิส A บวกหนึ่ง A บวกสอง A บวกสามนะครับ อย่างละสองใบนะครับ ก็จะแลก Evo Artemis ได้ แต่ถ้าใครอยากจะทำให้เป็นตำนานก็ก็ต้องไปซื้อนะครับ เงาอัญเชิญนะครับ ราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาทหรือเปล่านะ อ่า ไป ไปเลยนะครับ ผมมีเพชรอยู่ หนึ่งหมื่น เพชรนะ ดูสิว่ามันจะปิดได้หรือเปล่านะครับ อ่า เดี๋ยวนะ ลูกอมดาวเหมือนจะใช้ได้นะ ทีละ สี่พัน นะ อ่ะ สุ่มเลยนะครับ ลูกอมดาวก่อนเลยนะ อ่า เอ สอง A บวกหนึ่ง อ่า อีกครั้ง อีกครั้งนึง อ่า A บวกสามมาครับ A บวกสามมา แต่แต่ว่าธนู เอ หนึ่ง เนี่ยไม่ออกเลยนะครับ อ่า มันซื้อได้ห้าครั้งใช่ไหมไอ้ลูกอมดาวแต่ว่า อ่า ลูกอมดาวผมไม่พอนะ ไป ใช้เพชรแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ไอ ดี เกมเศรษฐี หรือคนกลางที่ไว้ใจได้ ทางร้าน เอ็น วาย ได้เปิดให้บริการแล้วนะครับ สนใจก็กดลิงก์ติดต่อร้านที่ใต้คลิปได้เลยนะ มีเพชรอยู่ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่น จะปิดได้ไหมเนาะ อะไรเนี่ย เครื่องรางหนึ่งสองนะครับ เครื่องรางหนึ่งสอง ผมว่าเครื่องรางหนึ่งสองนี่น่าจะมารัวๆเลย เออ เอ สอง ธนู เอ สอง นะ โอ้ ธนู เอ สอง เยี่ยมไปเลย A บวกหนึ่งนะครับ เฮ้ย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  ธนู เอ หนึ่ง อยู่ไหนวะ ยังไงเนี่ย โอ้โห ไม่ <laughs> ไม่ได้ธนู เอ หนึ่ง เลย ธนู เอ หนึ่ง เนี่ย น่าจะยากสุดนะครับ อื้อหือ อะไรเนี่ย อ่า A บวกหนึ่งนะครับ A บวกหนึ่ง อ่า ธนู เอ สอง โอ้โห ยังไม่เห็นธนู เอ หนึ่ง เลยนะ เอ สอง นะครับ แม่ธนู เอ สอง นี่ออกดีอยู่นะ โอ้โห แต่เครื่องราง เอ หนึ่ง เอ สอง ออกดีกว่า เฮ้ย สองพัน ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เนี่ยนะยังไม่ได้ เอ หนึ่ง เลยเนี่ย ยังไม่ได้ธนู เอ หนึ่ง เลยนะ ยังวะ โอ้โห เยี่ยมไปเลย ยังไงเนี่ยโอ้โหไม่ออกเลยนะครับธนู เอ หนึ่ง นี่ไปหลบอยู่ไหนวะเนี่ย น้องไปหลบอยู่ไหนโอ้โหไม่ยังไม่เจอเลยนะ ต้องหาสิบอันใช่ไหมมันถึงจะได้ S น่ะห้าอันเนี่ยโอ้โหตายตายตายเอามาแล้วหนึ่งอันโอ้ยสามพันได้ธนู เอ หนึ่ง หนึ่งอันจะบ้าตาย อ่ามาแล้วสองนะมาแล้วสองมาแล้วสองจะปิดได้ไหมเนาะมือนึงเนี่ย ยังไงวะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ยังไงเนี่ยไม่มาไม่มา เงียบเลยเงียบเลย ยังไง A บวกหนึ่งนะครับ A บวกหนึ่ง เดี๋ยวเราไปกดรับก่อนนะ อ่า มา อ้าวเต็มนี่หว่า A บวกสอง ธนู เอ หนึ่ง เฮ้ย อยากได้ธนู เอ หนึ่ง อ่ะ ธนู เอ หนึ่ง อยู่ไหนวะไม่มาเลยนะครับไม่มาเลย อื้อหือ ธนู เอ หนึ่ง ลูก ธนู เอ หนึ่ง โอ้ยไม่มาเลย <laughs> โอ้ เฮ้ยธนู เอ หนึ่ง เว้ย ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องประดับ ธนู เอ สอง อืมเครื่องประดับนะเครื่องประดับธนูดิธนู เอ หนึ่ง อ่ะ เออไม่ใช่ เออไม่ใช่ A บวกหนึ่งนะ เอ สอง A บวกสอง เอ้ย เอ หนึ่ง มาหนึ่งอันว่ะโอ้ยขาดอะไรวะเนี่ยเหมือนจะขาดเจ็ดอันป่ะวะเดี๋ยว มีเหลือมั้งปะ มี <laughs> มีวัตถุดิบซ่อนอยู่มั้งปะ ไม่มี เดี๋ยวเราไปดูนะว่า สี่พัน ผมได้อะไรบ้างนะ สี่พัน นะครับได้ธนู เอ หนึ่ง นะครับธนู เอ หนึ่ง เนี่ยมาสามอันขาดอีกเจ็ดอันนะธนู เอ หนึ่ง เนี่ยขาดอีกเจ็ดอันนะครับ ส่วน A บวกสามนี่ขาดอีกหนึ่งชิ้น A บวกสองครบแล้ว เอ หนึ่ง ก็ครบก็ครบแล้วนะครับไปสุ่มต่อ หกพัน ต้องการ A บวกสาม กับอ่า ธนู เอ หนึ่ง อีกเจ็ดอันโอ้จะได้จะสำเร็จไหมเนี่ยเออเฮ้ยยังนะครับยัง ยัง ยังไงเนี่ยโอ้โห เครื่องประดับนี่มารัวๆเลย โอ้ เอ สอง ว่ะธนู เอ สอง เอ หนึ่ง ดิโอ้ไม่ใช่อันนี้ A บวกหนึ่ง อืม โอ้ยากนะอีเวนต์นี้ยากอยู่นะ ไม่ง่ายเลยนะครับไม่ง่ายเลย อ๋อฮะ เอ สอง เอ หนึ่ง อยู่ไหนเนี่ย เอ สอง แล้ว โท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  เอ บวกสองนะ ต้องการธนู เอ หนึ่ง นะเฮ้ยกับ เอ บวกสาม ไม่ออกเลยนะครับ เหลืออีก สี่พัน นะเพชร โอ้โห เอ บวกสอง กับธนู เอ สอง ยังไงลูก โอ้ เอ สอง โอ้ยอีเวนต์สูบเพชรดูว่าอย่างเงี้ยโอ้ ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลย ยังไงเนี่ยเออใบที่สี่มาแล้ว โหขาดต้องหกใบ ไม่ง่ายเลยนะ เอาเพชรฉันไปเลยดีกว่า <laughs> ไม่ต้องสุ่มให้เหนื่อยเลยนะถ้าจะยากขนาดนี้โอ้โห ยังไงเออใบที่ห้ามาแล้วขาดอีกห้าใบนะครับ ขาดอีกห้าใบ เอ หนึ่ง ยังไงโอ้โหไม่มาว่ะ ยังไงโอ้โห อ่า เอ บวกสอง ธนู เอ หนึ่ง เฮ้ยลุกโอ้โหไม่ออกเลย ยังไงเนี่ยโอ้โห เอ บวกสอง เอ บวกสาม ก็ยังไม่เจอเลย เฮ้ย เออมาแล้วใบที่หกนะใบที่หก ใบที่หก เออใบที่เจ็ดเฮ้ยแต่ เอ บวกสาม ยังไม่ออกเลยว่ะ เอ บวกสาม ไม่ออกเลยนะ ขาดอีกใบนึงอะ เอ บวกสาม อืม อีกห้าครั้งนะอีกห้าครั้งอีกห้าครั้ง ยังไงโอ้โห เอ บวกสอง <laughs> อยากให้ เอ หนึ่ง มันครบก่อนนะถ้า เอ หนึ่ง ครบเดี๋ยวเราไปรวมไง ไปรวมเผื่อจะได้ เอ บวกสอง เอ บวกสาม อะไรเงี้ย ยังไงลูกเออใบที่แปดมาแล้วว่ะใบที่แปดมาแล้วใบที่แปดมาแล้ว เอ หนึ่ง ลูกโอ้โห ไป เปิดของแถมก่อนนะ ยังไงเนาะยังไง <laughs> ขาดเยอะไหมเนาะหมื่นนึงเนี่ยโอ้ จะไม่ปิดเว้นละหมื่นนึง ตาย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 แต่ละอีเวนต์นี่ต้องมีหมื่นอัพละมั้ง เฮ้ย เอ สอง นะ เอ สอง เอ สอง เครื่องประดับ ต้องการ เอ หนึ่ง ลูกไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เครื่องประดับ อืม เอ สอง เอ สอง เอ หนึ่ง เครื่องประดับต้องการธนูเฮ้ยธนู เอ หนึ่ง อ่ะ อืม เอ สอง เอ้ยใบที่เก้าใช่ไหมเอ้ยใบที่เก้าได้ลุ้นแล้วว่ะใบที่เก้าแล้วได้ลุ้นแล้วเอ้ยขาดอีกขาดหนึ่งใบว่ะ ขาดไอ้นี่หนึ่งใบนะธนูธนู เอ หนึ่ง อ่ะโอ้โห เอ สอง มาทำไมวะทำไมไม่มา เอ หนึ่ง อืมไม่ใช่เครื่องประดับ A บวกหนึ่งโอ้ A บวกสามก็ยังไม่ครบเลยเนี่ย เอ้ยยังไง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง โอ้โห เอ หนึ่งดิโอ้ไม่ใช่ เอ สอง ให้มาเกินว่ะ เอ หนึ่ง โอ้ เอ สอง เกินอีกเกินอีกเกินอีก อืม เอ สอง อีกโอ้โหได้ลุ้นอยู่นะ เอ หนึ่ง ลูกโอ้โห เอ สอง ว่ะ สองมารัวๆเลยเฮ้ย อย่าสองบ่อยดิหนึ่งมันก็ดิ ยังไงสองอีกแล้วโอ้โห สองอีกแล้ว สองอีกแล้วผมไม่ปิดอ่ะ เดี๋ยวไปเช็คก่อนนะว่า ขาดเท่าไหร่นะครับหมื่นหนึ่งนะครับหมื่นหนึ่งโอ้โหได้ เอ หนึ่ง มาเก้าอันเฮ้ยได้ลุ้นอยู่นะเออธนู เอ หนึ่ง ขาดแค่อันเดียวนะครับขาดแค่อันเดียว อ่าส่วน A บวกสาม ขาดหนึ่งอันนะครับเนี่ยขาด เอ หนึ่ง กับ A บวกสาม อย่างละอันนะ เดี๋ยวผมขอไปอัพแล้วรวมให้ดูนะว่ามันมีโอกาสที่จะได้หรือเปล่านะครับมาเรามารวมกันนะครับสิบคู่นะครับดูซิว่าผมจะได้ A บวกสาม หรือไม่ ได้ S สักอันหรือเปล่านะครับ มันมีโอกาสที่จะได้นะก็จะมีเนี่ยตุ๊กตาอาร์เทมิส S นะครับแล้วก็มี A บวกหนึ่ง A บวกสอง A บวกสามนะ เอาละนะเอาละนะไปอันแรกนะครับอันแรก ไม่ใช่อันแรกคู่แรกเออ A บวกหนึ่งนะครับ A บวกหนึ่ง อ่าลองเอา เอ สอง กับ เอ สอง ดิ ยังไง จึกก็ไปหนึ่ง A บวกหนึ่งนะครับ A บวกหนึ่งเอา เอ สอง กับ อ่า เอ หนึ่ง ประดับดิ คู่ที่สามนะ A บวกหนึ่งโอ้โห มาคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่ A บวกสองนะครับ A บวกสองโอ้ย S จะหลุดมาให้ไหมเนาะ มาคู่เท่าไหร่เนี่ยคู่ที่ห้าป่ะวะ A บวกสองนะ A บวกสอง อ่า คู่ที่หกนะครับคู่ที่หก อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย A บวกสองนะครับโอ้ย A บวกสามไม่ออกเลย คู่ที่เจ็ดนะ A บวกสองนะครับ A บวกสองโอ้โห คู่ที่แปด ยังไงเนี่ย A บวกหนึ่งโอ้โห <laughs> คู่ที่เก้านะคู่ที่เก้าเฮ้ย A บวกสาม S อะไรก็ดีอะไรก็ได้ A บวกหนึ่งนะโอ้โหสิบคู่จะไม่ได้อะไรเลยเหรอ ไปคู่ที่สิบนะ A บวกหนึ่งโอ้โหไม่ปิดอีเวนต์นะครับอ่ะเดี๋ยวที่เหลือผมจะพยายามหาเพชรนะครับมาปิดให้ได้ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะปิดได้หรือเปล่าหรือเปล่านะ แต่ก็จะพยายามนะครับแต่ก็จะพยายามใครที่ทำนะครับใครที่ทำก็ขอให้โชคดีเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย